ระหว่างทางที่เราได้เดินทางมาถึงเขตจังหวัดนครสวรรค์ ได้ปรากฏมองเห็น ป้าย ชื่อศาลกรมหลวงชุมพร จึงได้ แวะ เข้าไปเพื่อ เยี่ยมชม สถานที่ตรงนี้ และได้ให้ตากล้องปรีชา ได้เข้าไปกราบสักการะบูชา ศาลกรมหลวงชุมพรในระหว่างทาง ก่อนที่จะได้เดินทางต่อไป ในเขตจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งศาลตรงนี้ มีชื่อว่าศาลกรมหลวงชุมพร หลังจากนั้นได้ออกเดินทางมาอีกสักพักหนึ่ง ก็ได้แลเห็น ศาลเจ้าพ่อเขาเขียว ได้สอบถามข้อมูลและหาข้อมูลเพิ่มเติม จากอินเทอร์เน็ต ได้ระบุลงเข้าไว้ว่า ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ สถานที่เดิม ของศาลเจ้าพ่อเขาเขียว อยู่บริเวณเขาถ้ำเชิงเขาเขียว ชาวบ้านเล่าว่า เจ้าพ่อเขาเขียว มีธิดาชื่อว่าจันทา และมีขุนด่านเป็นทหารคนสนิทคอยดูแล ภูมิประเทศสมัยก่อน เป็นป่ารกทึบ มีถ้ำอยู่ตอนบน ลักษณะลึกลงไป ในผืนดิน ไม่ทราบความลึก เป็นหินงอกหินย้อย บริเวณศาลปกครองนครสวรรค์ในปัจจุบัน สันนิษฐานว่า เป็นที่สถิต ของเจ้าพ่อเขาเขียว และบริวาร มีชาวบ้าน พบเห็นว่า มีสัตว์ประจำถ้ำอยู่ เช่น งูเหลือมเผือก กิ้งกือขาว เสือขาว และงูจงอาง สัตว์ทุกชนิดมีขนาดใหญ่ผิดปกติ สาเหตุที่ไม่พบถ้ำเขาเขียวในปัจจุบัน เนื่องจากบริษัทศิลาเขาเขียว ผู้ได้รับสัมปทานระเบิดหิน มาทำเส้นทางสายเอเชียสายเดิม ร่วมกับบริษัทจากประเทศไต้หวัน ที่ตั้งหน่วยรอสี่พันสองในปัจจุบัน ต่อมาได้มีคนงานไประเบิดหิน บริเวณใกล้ปากถ้ำ ทำให้หินถล่มปิดปากถ้ำ หลังจากนั้นมีคนงานเริ่มเสียชีวิต จึงได้ยุติการระเบิดหิน บริเวณเขาเขียว เปลี่ยนเป็นนำดินและหินจากที่อื่นมาทำถนนแทน ซึ่งก่อนที่จะมีการระเบิดหิน ปิดปากถ้ำ มีชาวบ้านที่ขึ้นไปขุดหินบริเวณใกล้เคียงกับถ้ำ เห็นดวงไฟขนาดใหญ่ มองเห็นได้ชัดเจน ลอยออกมาจากปากถ้ำ ไปตกที่บริเวณสนามยิงปืน ในปัจจุบัน ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าเป็นการย้ายสมบัติของเจ้าป่าเจ้าเขา และยังมีชาวบ้านบริเวณใกล้ๆ เขาได้ยินเสียงดนตรีไทย ดังมาจากยอดเขา ในช่วงกลางดึกหลายครั้ง สถานที่ตั้งของศาลเจ้าพ่อเขาเขียวในปัจจุบัน เนื่องจากมีคนจีนได้รับโชคจากการถูกรางวัล หรือประสบความสำเร็จในการค้าขาย จึงได้ทำพิธีขอย้ายศาลจากยอดเขา ซึ่งแต่ก่อนเป็นศาลขนาดเล็กทำด้วยไม้ มาไว้ณสถานที่ปัจจุบัน คือเชิงเขาใกล้กับสนามยิงปืน ตรงข้ามที่ทำการอบต.นครสวรรค์ออก คาดว่าน่าจะอยู่ในช่วงปลายปีพ.ศ. สอง พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ และเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ทหารญี่ปุ่น ที่เคยมาตั้งฐานทัพบริเวณทุ่งหญ้าแผนก อาหารสัตว์ ได้เคยนำน้ำที่ไหลลงมาจากบนภูเขาเขียว ไปอุปโภคบริโภค พร้อมทั้งใช้บริเวณคอเขาเป็นที่ฝังศพทหารญี่ปุ่น ที่เสียชีวิตจากการสู้รบกับฝ่ายพันธมิตร เชื่อว่าในภายหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ทหารไทยที่มีที่ตั้งอยู่ภายในค่ายจิรประวัติ ก่อนจะออกไปสมรภูมิสู้รบ จะนำกำลังพลมาทำการกราบสักการะ เพื่อความเป็นสิริมงคล เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ และให้แคล้วคลาดจากอันตราย แต่ภายหลังได้มีผู้ทำพิธี ลุงพร เสียชีวิตแล้ว ได้อัญเชิญไปตั้งศาลใหม่ บริเวณถนนสายเอเชียในปัจจุบัน จึงขาดคนดูแล และปัจจุบันเมื่อเดือนมีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มณฑลทหารบกที่ สามสิบเอ็ด และสำนักงานอบต.นครสวรรค์ออก ได้ให้กำลังพลพร้อมเครื่องมือวัตถุอุปกรณ์ ทำการบูรณะศาลเดิมขึ้นมาใหม่อีกครั้ง เมื่อวันที่ หก ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คณะกลุ่มผู้ศรัทธาเจ้าพ่อเขาเขียว ได้อัญเชิญรูปปั้นจำลอง ประทับไว้ที่ศาลเพื่อเป็นที่กราบสักการะ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของสาธุชนทั่วไป ขอขอบคุณข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต และคณะกลุ่มผู้ศรัทธาเจ้าพ่อเขาเขียวไว้ณโอกาสนี้
องค์ปู่เจ้าเขาเขียว มีลูกสาวคน